ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมในเกม One Punch Man เถื่อน วี สาม หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่ง กันนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับผม ใช่ไหม ใช่แหละ วันที่สี่ พุธ ศุกร์ เอ้ย ขอไป เสาร์อาทิตย์ จันทร์ อังคาร โอเค วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะครับผมที่อยู่ในเกมนี้นะครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาทำลองตองแดงอะไรไม่รู้ครับ ไปเรื่อยนะวันนี้เพราะว่ามันเมื่อวานผมดันพลังไปเยอะอยู่ และที่แน่นอนนะครับผม ผมได้ทำคอเด็กมาแล้วนะคนดู นี่ ผมเติม เมื่อวานผมเติมไปนิดหน่อยนะคนดู เพื่อหาหาแบงค์มาซื้อ ไอ้ลูกแก้วเด็กนะครับผม ก็เลยได้เจ้าเด็กนี้มานะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะคนดู แบบเป็นคอที่โคตรดีอ่ะ ควรนะ อืม แต่ผมว่าจะเอาราชาเพิ่มด้วยนะคนดู ราชาทะเลลึกนะครับ ราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ราชาทะเลลึก ยู อาร์ นะครับผม เห็นว่า เห็นเขาว่าดีนะ ผมก็ไม่รู้ว่าดีจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเขาบอกว่าดีก็ ก็ดี ก็โอเค แล้วก็เดือนหน้าก็จะเอา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ซูวิลิวนะครับคนดู ก็จะเป็น full team แล้วนะครับผมพอถึงตอนนั้น ตอนนี้ผมก็เอาเด็กไปขัดเกลาก่อน
俺は暗黒盗賊団ダークマターの頭目であり、
นี่ฟอกกี้นี่ก็ลูกทีมผมนะคนดูน่ะ
全宇宙の覇者ボロスというも。
กิลผมนี่ยังรับอยู่นะครับ คนยังไม่เต็มนะคนดูนี่ ลูกทีมผมตึงจัด ตึงจัดด้วยแปดสิบด้วย เฮ้ยเอางี้ผมน้อยหน้าไม่ได้ดิ ผมต้องตามแล้วไหม ผมต้องอันนี้แล้วไหมคนดู ต้องเติมเวลเพิ่มแล้วไหม หยอกเล่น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  ไม่เติมนะคนดู มัน <laughs> เวลมันแพง จริงๆอ่ะ ไปเติมเวลเติมอย่างอื่นดีกว่า คุ้มกว่าเยอะเลย เชื่อผม เวลมันแพง แพงมากด้วย เติมเวลอ่ะ เพิ่มอีกนิดหน่อยนี่ เราได้นี่นะ ได้ตัวละคร ยู อาร์ ตัวนึงแล้วนะคนดู แล้วก็สำหรับใครที่เติมก็อย่าลืมไปรับของเติมสะสมด้วยนะคนดู มันจะได้แบงค์นะครับ ก็สองพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น สองหมื่น ห้าหมื่น อะไรอย่างงี้นะคนดู ห้าหมื่นแบงค์นะ ประมาณนั้นนะ ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ ใครที่เติมนะ รู้สึกว่าตั้งแต่สิบหยวน ยี่สิบหยวน ห้าสิบหยวน แล้วก็ร้อยหยวน สองร้อยหยวนนะคนดู สามร้อยหยวน ห้าร้อย อะไรนี่แหละ ก็ลองไปหาหาดูนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็ในลิงก์ดิสมีนะครับผม โบลอสนี่ก็เป็นคอยปีศาจก็ดีนะคนดู ผมน่าจะเอาอยู่ แต่ก็คิดว่า ขอดูราชาทะเลลึกก่อนนะคนดู
あなた不快だから死んで構わないわよ。
ถ้าเราปลุก passive ใช่ไหม ก็คือเริ่มเริ่มต่อสู้จะสร้างสถานะกระตุ้นให้ทีมและทำให้ผู้ร่วมทีมทั้งหมดชำนาญคุ้มกาย ต่อเนื่องทั้งสนามต่อสู้เพิ่ม damage แม่นยำทันทีให้ตัวเอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระตุ้นใช่ไหม เมื่อเริ่มรอบได้รับโบนัสพลังสองแต้มต่อเนื่องสามรอบ อันนี้ก็คือเพิ่มลูกไฟชำนาญสะท้อน damage ลด damage โดยตรงและ damage โบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ damage เดิมจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับคืนสู่ผู้โจมตีด้วยโบนัส damage ตลอดสนามเฮ้ย ดีดีดี passive ulti โจมตีเป้าหมายทั้งหมดสร้างพลังโจมตีไปร้อยเปอร์เซ็นต์ damage แต่เสริมจำนวนเป้าหมายแม่นยำบวกสองคูณอีกสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเปลี่ยนเป็นชำนาญโจมตีเต็มกำลังแบบ critical ได้หากพลังงานศัตรูที่ถูกล็อกโดยชำนาญหวาดกลัว เอ้ยต้องต้องเอานะคนดูดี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 ตัวดีตัวดี ผมว่าผมก็อยากเติมอยู่ แต่ก็นั่นแหละ น่าจะรอเวลาสักหน่อยนะคนดู รอเวลา เรื่อยๆเลยแหละ ไม่ใช่สักหน่อยหรอก เพราะว่า เรามันงบน้อยนะคนดูเราไม่ได้งบโต้งตั้งแบบ บุคคลอื่นนะแบบเติมทีเจ็ดพันแปดพันเป็นหมื่นห้าหกหมื่นอะไรเงี้ยนะ ถ้าแบบนั้นก็คงจะเป็น top เซิร์ฟนะคนดู แต่จริงๆแล้ว top เซิร์ฟไม่ยากนะกำงบมา กำงบมาสามหมื่นนะผมว่าผมให้สามหมื่นนะคนดูผมว่าน่าจะโอเคแล้วถ้าสามหมื่นอ่ะ ก็คือได้เป็น top แล้ว แต่ผมไม่รู้เป็น top top หนึ่งไหมนะเพราะว่า เติมไม่ต้องเยอะหรอก แค่แบบ ดันพลังให้เป็นอ่ะคนดู ก็ได้แล้ว อ่า อันนี้ยังเป็นคอเกโลเกโลอยู่นะคนดูแต่ผมต้องเปลี่ยนก่อนนะครับ จัดทีมออกต่อสู้ทั้งหมด นี่ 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 ตึงๆคนดูตึงๆ อย่างน้อยก็ จริงๆ คอเด็กมันดีนะ มันดีตรงที่ว่า มันมีโล่ดูดซับ damage ก็คือแบบไอ้ไอ้โล่ม่วงเนี่ย คือมันดูดซับ damage ได้ดีนะคนดู
消えてなくなれ。
แต่ผมจะไปทดลองกับใครดี อ่าอ่าเดี๋ยวผมไปทดลองกับคนนี้แล้วกันคนดูกิวอันดับหนึ่ง อ่า สักครู่นะ ผม ขอลบไปนี่ก่อน แล้วก็ให้คนที่ขอเข้ากิวมาใหม่นะครับ โอเค ผมขอเวลาแป๊บนึงนะ ผมขอโพสต์ในดิสก่อน อ่า ใครจะ ใครจะขอเข้ากิว กดมาเลย ครับ รีแล้ว รีแล้วครับ ปุ๊บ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  โอเค ในกิวผมก็เอาคน on ทุกวันนะคนดู ใครที่แบบไม่ on ก็จะ ไล่ออกแบบนี้นะครับผม ก็ต้อง on ทุกวันนะครับ อย่างน้อยถ้าไม่ on ทุกวัน ก็แบบว่า เอ่อ ยังไงอะ ก็แบบแจ้งในดิสในกลุ่มดิสหน่อยว่าเออไปไหนไปไหนเงี้ย ไม่ on สี่วันครับ ผมติดเรียนไม่ on วันเมื่อก่อนสองอาทิตย์ครับผมติดเรียนอะไรก็ว่าไปนะคนดู แต่ถ้าหายไปแบบนี้ก็คือคิดว่าน่าจะเลิกเล่นนะ ผมก็เลยก็น่าจะ ก็นั่นแหละ ก็ต้องเอาออก ปกตินะครับคนดู นี่ผมเราจะมาตีกิวอันดับหนึ่งกันนะกิวนี่อันดับหนึ่งนะครับผมชื่อโลตานนะครับผม เพราะเขาอยู่กิวอันดับหนึ่งนะพลังต่อสู้ก็เอาเรื่องนะคนดูเนี่ยเราจะมาตีเขาเลยครับเวลเขาก็หกสิบเอ็ดนะไม่ธรรมดานะคนดู ขนาดผมเติมเวลมาผมยังเวลเจ็ดเจ็ดเอง นี่ เขามีนี่ราชาทะเลลึก ยู อาร์ ด้วย ปุ๊บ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 นี่นะครับผมชำนาญ เกาะโลม่วงทำประมาณนี้ได้นะคนดูก็คือ ป้องกัน
消えてなくなる。
แบบว่า ป้องกันได้ดีเลยแหละคนดู นี่ เจาะเข้าไปครับกีกาซาไนปัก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 นี่คนดู กีกาซาไนผมก็ไม่โอ้โหว่าไงดีก็ ก็พอตัวอยู่นะกีกาซาไนอ่ะคนดูนี่ แม่ เอส เอส อาร์ บวกก็โหดแล้วอ่ะแต่ให้มันเป็น ยู อาร์ โอ้โหโหดกว่าเดิมอีก เอ้ยคนนี้ขอทานอ๋อเขาเข้าเกียวละ ก็ใครสนใจก็เข้าได้นะคนดูเข้ามาใน Discord แล้วก็แจ้งได้เลยว่าชื่ออะไรชื่ออะไรนะผมกดขอเข้ากิวอะไรอย่างนี้ ก็มาขอได้นะครับผม เอาเป็นว่า อย่าลืมมาเข้ากินเยอะนะครับผม ต่อไปก็ วันนี้ผมจะมาทำอะไรนะเพราะเมื่อวานผมไปนั่งเล่นในเนี่ยคนดูแลบวิจัยอะที่ในคลิปอะ เออผมทำสามดาวได้ยังวะ ไม่รู้ว่ามันพอหรือยังนะคนดูดูแป๊บนึง ขาดอันนี้ขาดหนึ่งร้อยขาดอีกร้อยห้าสิบ โห น่าจะพรุ่งนี้ละมั้งคนดูผมคิดว่า เออ ยังอยู่สามพันใช่ปะอันนี้ขาดอีกหนึ่งร้อย เอ่อขาดอีกหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบห้า อ่าเจ็ดสิบ เจ็ดห้าสามสิบห้าโอเคหนึ่งร้อยพอดี หกร้อยละ อันนี้ ปุ๊บ อันนี้ก็ยังอยู่สองเอาสองร้อยก็ขาดอีก อันนี้ขาดอีกร้อยเดียวนะคนดู น่าจะอีกไม่นานน่าจะอีกแป๊บเดียวน่าจะได้ละ มันค่อนข้างหายากไอ้นั่นอะ หาโคตรยากเลยคนดูแม่ง ท้อนะกับการหาไอ้เนี่ย ปุ๊บปุ๊บจั่วการ์ดโชคดีอันนี้คืออะไรนะ แพ็กสลัก อ๋อการ์ดดับดาว ตัวอาวุธตัวไอ้นี่ มาสุ่มได้นะคนดู ผมสุ่มไปร้อยเก้าสิบใบนะครับผม เฮ้ยทำไมสุ่มร้อยเก้าสิบใบวะสงสัยนับผิดตอนสุ่มแน่เลย วันนี้ มาดันลานประลองกันดีกว่าคนดูเอ๊ะ วันนี้ใช่ไหมมาดันนะนี่ มาดันนี่กันดีกว่า ปุ๊บฮีโร่เอ็กปีศาจ เราจะมาเอาของอันนี้กันนะ จัดทีมก่อนจัดทีมก่อน นี่เอ่อ ไอช่วยลบเอาออกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราเอาแค่คอเด็กไปก็พอนะคนดูเพราะว่า มันโหดแล้วนะไอเด็กตัวเนี้ยไอเด็กดอกเนี่ย กดเข้าไปปุ๊บนี่ ผมเชียร์เด็กนะแต่ถ้าระหว่างราชากับเด็กผมเชียร์ราชามากกว่าเด็กนะคนดู ราชามันครบเครื่องนะแต่เด็กมันได้ดีแค่คอไง ราชามีทั้งสะท้อน damage ทั้ง support ทั้งตีแรง ตีบอสก็ได้ตีอะไรก็ดีนะคนดู แต่ถ้าเดือนหน้าก็มีซีริวเข้ามาอีกนะครับผมใครที่สาวกซีริวเหมือนผมนี่ ต้องต้องจัดนะครับแต่ผมมาจัดแน่ เพราะซีริวของผมมัน มันต้องต้องโหดเลยคนเด้อ คือแบบผมชอบนะเดี๋ยวพอผมแบบ อ่าทำซีริวมาเดี๋ยวผมจะต้องรีวิวให้คนดูด้วย ดงคุนิคุโย เบียว โคตรเบียวแต่ผมชอบจริงมันดงคุนิคุโยไงมันเท่ มันเฟี้ยว นี่ทำงี้ไปเลย เพราะว่ายังไงเกวินเรามันก็ไวอยู่แล้วนะคนดู นี่ ตีเข้าไปปัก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  ปัก เรียบร้อย เออผมขอไปที่อันนี้แป๊บนึงนะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะหาของอะ ผมขอไปกด แป๊บนึงคนดู ทาตุราชา เข้าร่วม อ่ะ ยังไม่ถึงสุดท้ายอันนี้เดี๋ยวผมเข้ามาเล่นดีกว่าถ้างั้นผมไปเล่นอันนี้ก่อน เพราะว่าผมจะมากดไอ้ผ่านอะไรนะผ่านตลอดเหรอผ่านอะไรวะ เอ่อ อะไรสักอย่างนึงอะคุณดู คือไปกดเผื่อได้ของมาบ้างนะให้ให้มาใส่พวกกระจอกกระจ้อยพวกนั้น แต่ก็ อ่าย้ำเรื่องเดือนนะผมถ้าหากใครเติมเงิน ก็สามารถเข้ามาใน Discord แล้วก็เติมเงินได้เลยครับมีลิงก์อ่าเติมเงินอัตโนมัติอยู่ แต่ถ้าหากว่า สมัครจากใน Discord ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้เนี่ยก็จะได้รับการดูแลสำหรับเติมเงินนะครับแบบว่า เติมไม่เป็นเติมไม่ถูกอันไหนยังไงสามารถทำให้แอดมินเติมเติมเงินได้เลยนะครับผม หากเกิดปัญหาหรืออะไรแอดมินจะดูแลให้ได้นะครับที่สมัครจาก Discord ลิงก์ด้านล่างแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้สมัครจาก Discord ลิงก์ด้านล่างเนี่ยมันก็จะดูแลให้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะไม่มี ไอ ดี ในระบบนะครับมันไม่สามารถเช็คได้ว่าเอออะไรยังไงนะครับผม ก็เป็นเช่นนั้นนะครับผมหากใครสนใจก็ดิสลิงก์ด้านล่างนี้เลย โอเคนะครับ อ่าแล้วก็เซิร์ฟเนี่ยจะเปิดทุกๆวันเสาร์นะครับเผื่อสำหรับใครที่แบบอ่าอยากเล่นเซิร์ฟใหม่กลัวตามไม่ทันนะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟเจ็ดนะเซิร์ฟใหม่ก็จะเปิดวันเสาร์เป็นเซิร์ฟที่แปดนะครับผมประมาณเที่ยงเที่ยง ก็คือใครสนใจก็ไปเซิร์ฟแปดได้นะครับ แต่ผมก็จะอยู่เซิร์ฟเจ็ดยาวๆแหละคนดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จนกว่า ผมจะเข้ากรม นะครับ ก็ตอนนั้นอาจจะไม่ได้เล่นอาจจะไม่ได้ทำคลิปด้วย อาจจะหายไปเลยนะคนดู ก็เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง อืมว่าเออเป็นทหารเป็นยังไงสองปีเงี้ย แต่ผมน่าจะเล่าแค่ช่วงฝึกสามเดือนแรกนะคนดูว่าเออเป็นยังไงอะไรยังไง เพราะว่าตอนฝึกเสร็จก็ น่าจะได้กลับบ้านแล้วนะคนดูกลับบ้านแบบเออใบลาอะไรเงี้ยก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เออตื่นเต้นนะผมก็แอบตื่นเต้นนะคนดูจริงๆใจจริงผมก็อยากเป็นแหละ แต่อีกใจนึงก็ ก็ไม่อยากอยากเป็นขนาดนั้นอืมแต่ก็ตื่นเต้นอยู่ พอได้อยู่ <laughs> ต่อไปก็ กดข้ามกดข้ามกดข้ามนะคนดูผมก็อาจจะคุยกับคนดูไปเรื่อยๆนะผม อ่ะมันคอแห้งนะคนดูขอกินน้ำสักครู่ อ่า ผมกินน้ำเปล่านะคนดูเผื่อใครสงสัย ก็คืออร่อยมากน้ำเปล่า มันอร่อยตรงไหนวะ <laughs> เฮ้ยแต่ มันไม่รู้ว่ารีตั๋วดำทุกอาทิตย์หรือเปล่านะคนดู แต่ สำหรับใครที่สงสัยก็ลองดูอาทิตย์หน้านะครับ ผมจะเก็บตั๋วไว้สุ่ม ซูริวมนุษย์ทันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเพราะมัน อาทิตย์ละสี่สิบใบมั้งสี่สิบแปดใบมั้งอาทิตย์หนึ่งอ่ะก็คือถ้าสอง สองอาทิตย์ก็คือเก้าสิบกว่าใบเอง แล้วผมมีเหลืออยู่ไม่กี่ใบ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะครบให้หรือเปล่านะคนดู เพราะมันเติมได้แค่ครั้งเดียวเองนะไอตั๋วดำร้อยใบอ่ะหนึ่งไอดีต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิด ผม น่าจะเป็นต่อหนึ่งไอดีนะคนดูใช่ เซ็งเซ็งมาก อืมเสียดายแย่เลยคนดูเอ้ย แต่ผมว่าต้องได้ว่ะ part สองต้องได้ part สองด้วยอะดิผมผมรั้นอะผมต้องเอา part สองอะ ไม่ part สองมัน ไม่ได้ว่ะคนดู <laughs> มันต้อง part สองจริงๆ แต่ซีริวซื้อได้แค่สองแสนเพชรเองนะคนดูซื้อถูกนะเอ๊ะ สองแสนห้าดิ อืม ผมก็จะมาแทน แทนใครดี ยังไม่ได้คิดเลย ผมน่าจะเอามาแทน อืม ตัวไหนดีอะคนดู อืมฮึมฮึมฮึม แทนนั่นนี่เหรอโจซี่เหรอ โจซี่ได้ปะน่าจะได้แหละมั้งนะคนดู หรือว่าจะเอามาแทน แทนใครดีอ่ะคิดไม่ออกเลยนะ เพราะว่ามันเป็นต่อสู้ไง เอ่อไอ เกวินก็ต่อสู้ไอ ราชาเทเลก็ต่อสู้นะคนดู ผมเลยไม่รู้ว่าแบบจะแทนตัวอะไรดีอ่ะ อืม เดี๋ยวผม <coughs> เล่นอันนี้เสร็จ ผมก็น่าจะไป ต่อสนามประลองนะคนดูเพราะว่ามันเล่นอันนี้มันจะได้ใบไอ้นั่นด้วยนะใบตีสนามประลองอ่ะ นี่ ตีไปเรื่อยๆคนดู ยี่สิบกว่าด่าน โคตร โอ้โห โคตรเหนื่อยอะแบบ ที่ผมไม่ค่อยอยาก <laughs> ไม่ค่อยอยากมาเล่นกันเพราะมันนี่แหละ มันเหนื่อย ดูดิคนดู เยอะมาก เยอะสุดๆไปเลย นี่ เยอะเกินไปละ นี่ ปุ๊บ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  อืม ต่อไปก็ ของรางวัลนี้ ไหนได้อะไรบ้าง อันนี้ได้มาแล้วครับสามใบตั๋ว ต่อสู้ลานประลองนะครับ ต่อไปก็การ์ดอัพดาวเหรอ การ์ดอัพดาวหนึ่งตัวทับ skill การ์ดอัพดาวหนึ่ง สิบห้าอีกกี่ด่านไหมนะคนดู น่าจะผมแค่จบแค่อันเดียวกันนะ จบแค่ชั้นแรกก็พอนะคนดู ชั้นสองต่อไม่น่าไหว เหนื่อย มัน มันผ่านแหละ แต่มันดีๆต้องมานั่งกด ต้องมานั่งกด ต้องมานั่งกด เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ถึงชั้นสองแล้วกันนะคนดูนะ ตอนนี้ก็มาถึงทัตสึมากิชั้นสุดท้ายแล้วนะคนดู โห เหนื่อย เหนื่อยมาก ประมาณห้านาทีได้มั้งคนดู นี่ ลูกเตะ ปัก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  เรียบร้อย โอเค จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคนดู อันนี้คือเดี๋ยวผมก็จะกดข้ามเลยนะ ผมได้รับของอัตโนมัตินะ กดไปชั้นสองนี่ ปุ๊บจะได้รับของอัตโนมัตินะคนดู โดยที่เราไม่ต้องไปกดเองนะครับ ด้วยได้สามสิบอัน ดีนะ ดีดีดี นี่ได้สองร้อยเลยเหรอ ของดีไหมเนี่ย ปุ๊บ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  ป้องกันความไวอีกแล้ว แต่เสียดายนะ ได้สามสิบอัน ขาดอีกเจ็ดสิบ ถึงจะได้อาวุธสามดาวนะครับ คนดู เสียใจจังเลยฮะ มันมีซื้อที่ไหนอีกบ้างเนี่ย อืม ไม่รู้มันมีซื้อที่ไหนอีกบ้างนะคนดู เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันซื้อได้ด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยแต่แพงว่ะ สองพันเพชรเลย เราไม่มีเพชรขนาดนั้น เราจน จนมากด้วย ตุ๊บตุ๊บ เฮ้ย ชิปประวัติใช่ไหม เก้าพันหก หนึ่งร้อย อ่า กดซื้อไป ก็จะเป็นห้าร้อยกว่า โอเค ผมต้องการชิปมากนะทุกคนดู เพื่อที่จะแบบว่าเล่นคูณสามได้ไวๆนะ จะได้ของไวๆ มา เราจะไปหาเพชรนาประลองกันคนดู กดท้าสู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะขึ้นเพชร ระดับเพชร ผมน่าจะขึ้นได้อยู่ ผมน่าจะชนะหลายทีมอยู่นะคนดู ตื่นเต้นว่ะ แล้วถ้าผมมีราชา ยู อาร์ ด้วยนี่ โอ้โห เฟี้ยวเลยนะคนดู แล้วก็นั่นแหละ ถ้าอยากสนับสนุนอะไรก็ ก็ ก็ได้นะคนดู <laughs> ไม่ได้หิวเท่าไหร่ ไม่ได้หิวเท่าไหร่ เฮ้ย กดแค่นี้โอเคคนดู โกโก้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  แต่ผมว่าน่าจะไม่ถึงเพชรนะ เพราะมันต้องไอ silver เสร็จก็จะไปทองใช่ไหม ทองแล้วก็ไปเพชร ผมมีแค่ห้าใบเองอะ น่าจะยากอยู่นะคนดู วันนี้ผมน่าจะไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับ แต่เดี๋ยวน่าจะมาอัพตัวบ้างนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าผมก็เล่นด่านไปเยอะแล้วนะ เมื่อวานอะ คนดูอยู่ไหม ไม่อยู่นะ ผมน่าจะเล่นคนเดียว น่าจะไม่ได้อัดคลิป เพราะว่าผมได้เด็กมาผมก็ไปไล่ลงด่านลงด่านลงด่านยาวๆคนดู จนถึง จนเกือบตันอะแต่ก็ไม่ตันนะ เพราะว่ามัน มันไม่รู้ไหวไหม ผมก็เลยแบบไม่ได้เล่นต่อนะครับผม แต่ก็ไปถึงไอเหรียญสีทองอยู่คนดู ผมน่าจะขึ้นระดับทองได้มั้งเนี่ย เอ้ย มา เราจะมา เรามาเจอทีมคนแล้ว ปุ๊บ เตะเข้าไป ปัก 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 ตายเรียบร้อย อันนี้คือชนะแล้วนะคนดู อย่างเงี้ย ชนะง่ายมาก เฮ้ย ทำไมมันไม่เจอแบบ ได้แบบดีๆบ้างวะ สักครู่หนึ่งนะคนดู ก็ตีไปเรื่อยๆเลย นี่ แปดสิบเจ็ด แล้ว จะได้ขึ้น เอ่อ ขึ้นโกแล้วนะคนดู พรุ่งนี้ก็จะได้ขึ้นเพชรนะครับ ผมก็จะ ผมน่าจะมานั่งเล่นฮีโร่อีปีศาจยาวๆไปคนดู จนกว่ามันจะตัน จนกว่าแบบ จนกว่าจะสู้ไม่ไหวดีกว่า จากนั้นก็จะได้ตั๋วมาเยอะๆนะคนดู แล้วก็จะได้มา มาเล่นอีกพรุ่งนี้ จะได้มีคลิปทำต่อ เพราะว่า พอเราทำอะไรมันเสร็จหมดแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีอะไรทำนะคนดู ก็จะมาอัดคลิปอัปเดตนู่นอัปเดตทุกวัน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  ส่วนใหญ่น่าจะเป็นการลงอันนี้ซะมากกว่าคนดู ลง อะไรนะเขาเรียก เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ลงหาของอ่ะ หาอุปกรณ์นะคนดู อืม ช่วงหลังๆนะคลิป ผมว่าน่าจะเป็นประมาณวันที่สี่สิบห้าสิบอ่ะ น่าจะเป็นช่วงหานั่นแหละ น่าจะไม่มีอะไรเยอะแล้ว ผมคิดไว้อย่างนั้นนะคนดู มาเราจะมาลุ้นกันนะวันวัน หนึ่งร้อยวันจะทำได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นแบบ บานี่ด้วยนะ แบบวัดใจตัวเองนะคนดู ไม่ใช่วัดใจสิ คือแบบหาวินัยให้ตัวเองนะครับ เผื่อผมทำได้นะ เพราะผมก็อยากทำร้อยวันมานานแล้วนะคนดู นี่ ขึ้นมาเป็นระดับทองแล้ว ของที่ได้ก็กลางๆทั้งนั้นเลยนะคนดู เราไม่ต้องการนะครับ ต่อไปก็ มีคนขอเข้ากิวไหมครับผม โอเค ชื่อ ไอ แอล เอ็กซ์ นี่เรียบร้อย รับเรียบร้อยครับ โอเค ต่อไปก็ใครบ้างไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครหน้าไหนบ้างนะคนดู ผมจะมาอัพ อันนี้ผมน่าจะอัพแค่ม่วงนะ เพราะว่าผมอนาคตจะเอา ยู อาร์ มาแทนนะคนดู เอ๊ะ จริงๆอัพไปต่อก็ไม่เสียหายนะ เพราะว่ายังไงแบบ ยู อาร์ มาแล้วก็ยังพอนี่ได้อะ
きっちり息の根を止めるまでやら
เขาเรียกว่าอะไรอะ ยู อาร์ มาแล้วก็ยังแบบ เออ ยัง เอ้ย เล่นทีมอื่นได้ ใช่ สามทีมอะไรพวกนั้นยังจะยังเล่นได้อยู่ เราไม่จำเป็นต้องหยุดแค่นี้ดีกว่า
精神。
のタガが外れていくのを感じる。
อืม
この俺にでかい態度さえ取ら一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらないとダメ。
หนึ่งสองสาม อืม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 ซุยริวเอามาแทน
一、うん。
แทนโจซี่แล้วกันนะคิดว่า
しん、一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらないとダメ。
น่าจะคุ้มกว่า เพราะฟินิก ฟินิกน่าจะยังจำเป็นอยู่นะคนดู เอส เอส อาร์ บวกฟินิกก็ไม่ได้แย่นะ เพราะว่ามันชุบชีวิตขึ้นมาได้ เผื่อเกิดอุบัติเหตุผิดพลาดอย่างน้อยก็ชุบชีวิตทีมเราขึ้นมาได้นะคนดู ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ผมยับแค่ตัวหลักๆก่อนนะตอนนี้ เพราะยังไงเกลวินอยู่กับผมยาวแน่นอนคนดู เกลวินก็ดี ปุ๊บ อัพต่อไปปัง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  ต่อไปก็เด็ก เด็กก็อยู่ผมยาวนะคนดู จนกว่าคอใหม่จะมานะครับผม แล้วก็คอปีศาจก็น่าจะได้เล่นฮีโร่อีกปีศาจด้วยนะ คอโบรอส หาลูกแก้ว ต้องหาหินมาอีก หินนี่ก็ช่างหายากยาก เพราะว่ามัน <laughs> อันละแสนนะคนดูมันแพงมากเลย ปับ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  ปับอีก ปับ ต่อไปก็ ไปตีบอสกิวกันนะคนดู ไปตีบอสกิวก็น่าจะจบคลิปแล้ว เออสุ่มอันนี้ก่อนนะ สุ่มสำรวจ ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ เดี๋ยวก็มาตีนี่ ไอเพิ่ม damage นะครับ ลูกกระลูกสมุนลูกกระจอก นี่กดข้ามไปเลย อืม ยังไม่จัดทีมไม่ได้มาคนดู ปรับทีมก่อนนะ ปุ๊บ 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 จริงๆผมไปตีนิ่มแล้วนะคนดู เอ่อ ตะขาบเมื่อวานอะ ตีตะขาบ ได้มาสิบทำ damage ไปสิบล้านมั้งคนดู ถือว่าไม่แย่นะ ได้ดีอยู่ แล้วถ้าดงดงอิโคโยะมาอีกนี่ก็น่าจะได้อีกหลายล้านเลยนะครับผม อ่า ดงดงอิโคโยะนี่ต้องควรจะสามดาวแล้วก็ part สองนะ ถึงจะโหด ไม่งั้น part หนึ่งไม่โหดคุณดู ดงอิโคโยะ ดงอิโคโยะนะ โอเคจะมาตีกันนะคุณดู ปุ๊บ อ่ะมานี่เลยแล้วกัน นี่ไว้ นี่ นี่ไว้นี่ อันนี้ไว้ไหนดี เอ่อ ที่ราชาแล้วกัน เฮ้ย อืม มันอย่างนี้แหละ มันน่าจะตีแล้วไม่ตายหรอกบางคนดูคิดว่านะ มันน่าจะไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น ลองดูแค่ turn เดียวกันดู ปัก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 ทำได้ไปแสนเจ็ดนะ เจ้ากิวิน
消えてなくなれ。
ไอ้นี่แสนหนึ่งนะครับผม ราชาเทลิกทำไปสี่แสนห้า โอ้โห ราชาเทลิกนี่ตัวแบกเลยนะคอนโด เด็กทำไปสามแสนสี่ก็ไม่แย่นะคอนโด ปัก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  อันนี้ ulti แค่สี่ตัวพอนะ ไอตัวนี้ไม่ต้อง ulti หรอก เพราะมันมันติดสนามพลังอยู่แล้ว ปุ๊บ ตีเข้ามาตีไม่เข้าอย่างนี้ก็กดข้ามไปแล้วคนดูถือว่า ผ่านนะครับ ทำ damage ไปทั้งหมด หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสามสิบเจ็ดล้านนะครับคนดูโหก็ ไม่แย่นะคนดูสามสิบเจ็ดล้านนะเยอะอยู่ แต่แต่มีลูกกิวผมทำได้ damage เยอะเหมือนกันนะเจ็ดสิบห้าล้านเมื่อกี้เห็นผ่านๆไม่แย่นะลูกกิวผม ถือว่าไม่ธรรมดา ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ นี่ใช้ได้ว่ะไอคน Skibidi เนี่ย Skibidi ดับดับเย็ดเย็ด โคตรเบียว คนดูอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอยู่ไหมเนี่ย จริงๆ Roblox ผมว่าจะเล่นอยู่นะแต่หา map ไม่ได้เลยคนดู map ที่มันดีๆหนุกๆอ่ะ อืมผมหาไม่เจอเลย เสียดายมาก ปุ๊บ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 ต่อไปก็ นี่ตีไปอีกรอบหนึ่ง ถ้าผมได้ ยู อาร์ มาผมว่า damage จะเพิ่มไหมนะเพราะมันตีตีหมู่ไง อืม ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย สามสิบเจ็ดล้าน ทำ damage ทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้าน damage นะคนดู ก็ ขาดอีกประมาณร้อยล้าน กว่าๆก็น่าจะไอ้นี่นะคนดู ซื้ออีกสามใบนะครับ เออ ผมว่าผมนัดอันนี้ดีกว่านัดนัดกิวแล้วกัน เอ่อ ร่วมมือกันปิด เมล วันนี้นะครับ อ่า โอเค ผมบอกลูกทีมหมดละ เดี๋ยวรอลูกทีมมาจัดการนะคนดู <laughs> โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคนดู ก็ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะคนดูนะ ก็ไว้เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ